สวัสดีครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสต็อกสินค้านะครับ มียางเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางดันลอปนะครับ เป็นยางใหม่ดันลอปเป็นเบอร์ 215 70 R15 นะครับ 215 70 R15 ใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ ยางใหม่ปี 24 ดันลอปตัวนี้ ออกแบบมาสำหรับบรรทุกนะครับ ตัวนี้แก้มหนามากเลยนะครับ ดันลอปมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ราคาถูกมากๆ 4เส้นอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ 4เส้น 8,500 นะครับ พร้อมใส่ให้เรียบร้อย ยางใหม่ดันลอป215 70 R15 นะครับ ต่อไปเป็นโปรโมชั่นยางใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดันลอป PT 3A นะครับ ดันลอป PT 3A 265 50 R20 นะครับ 265 50 R20 นะครับ เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ ยางใหม่ปี 24 นี่นะครับ PT 3A ตัวนี้จะเป็นตัวที่ติดFortuner มานะครับ ตัวที่ติด Fortuner มานะครับ ตัวนี้เป็นยางใหม่มีโปรโมชั่นนะครับ ปกติอยู่ประมาณ 20,000 กลางๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 19,500 บาทครับ 4 เส้น 19,500 บาท ใส่รถตัวสูง ขอบ 20 ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ 265 50 R20 นะครับ Mu X Everest Pajero ใส่ได้หมดเลยนะครับ ต่อไปตัวนี้เป็นยางใหม่นะครับ โยโกฮาม่ารุ่น AT G94 นะครับ AT G94 ตัวนี้จะเป็นเหมือนยางเดิมที่ติดรีโวมาครับ เป็นเบอร์ 265 65 R17 ใส่รถตัวสูง ที่เป็นขอบ 17 นะครับโยโกฮาม่าเป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ ยางใหม่ปี 24 ตัวนี้รีดน้ำดีมากนะครับ รีดน้ำดีแล้วก็เสียงไม่ดังนะครับ เสียงไม่ดังเกาะถนนดีมากนะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ 4 เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ ยางใหม่ปี 24 นะครับโยโกฮาม่า4เส้น 15,000 บาท รุ่น G94 นะครับ ต่อไปเป็น Bridgestone นะครับ ยางใหม่มีโปรเหมือนกันนะครับ 205 70 R15 นะครับ ปลายปี 23 นะครับ ปลายปี 23 ตัวนี้มีโปรลดราคานะครับ นี่นะครับเป็นยางใหม่นะครับ ดูลวิททนทานนะครับ ตัวนี้4เส้นอยู่ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้ได้นะครับ ตัวนี้นี่นะครับ เป็นลายดอก R611 นะครับ R611 เป็นยางใหม่ ปลายปี 23 นะครับ ต่อไปเป็นโยโกฮาม่านะครับ ใส่รถตัวสูงนะครับ 265 70 R16 นะครับ 265 70 R16 เป็นรุ่น G015 นะครับ G015 ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 23 นะครับ มีโปรโมชั่นลดราคานะครับ ถูกมากๆเลยนะครับนี่ โยโกฮาม่า G015 นะครับ ตัวนี้เสียงไม่ดังนะครับ เสียงไม่ดังรีดน้ำดีนะครับเกาะถนนดีมากๆ ใครเคยใช้จะรู้นะครับ ตัวนี้เป็นยางที่ดีมากๆเลยนะครับ G015 ปกติอยู่ประมาณ 18,000 บาทครับ ตัวนี้ จัดไปเลยนะครับ ถูกๆ 13,500 บาทครับ เป็นยางปี 23 ครับ 13,500 บาท พร้อมส่งให้เรียบร้อยนะครับ มาที่ร้านมีบริการใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็น 265 60 R18 นะครับ 265 60 R18 รุ่น G94 นะครับ G94 โยโกฮาม่า ปี 24 นะครับ ปี 24 เป็นยางใหม่นะครับ ยางใหม่โยโกฮาม่า ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ 4 เส้น 17,500 บาทนะครับ พร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยครับ พร้อมใส่ถ่วงให้เรียบร้อย ต่างจังหวัดจะส่งฟรีให้ทุกชุดนะครับ โยโกฮาม่า G94 2 65 60 R18 นะครับ ปี 24 17,500 บาทครับ ตัวนี้น่าใช้มากๆนะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับ ต่อไปเป็นโอตานินะครับ โอตานิ 265 65 R17 นะครับ 265 65 R17 จะเป็นลายซิ่งนะครับ ลายซิ่ง ตัวนี้เน้นการยึดเกาะถนนนะครับ นี่นะครับ แก้มยางก็จะ ประมาณนี้นะครับ เนียนๆ สวยๆ นะครับ โอตานิ SA ไม่ใช่นะครับ โอตานิ BM 1000นะครับ รุ่นตัวนี้เป็นรุ่น BM 1000ตัวนี้มี โปรโมชั่นอยู่นะครับหมื่นต้นๆนะครับหมื่นต้นๆนะครับ ผมจำราคาไม่ได้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ ต่อไปเป็น ถอดป้ายแดงนะครับ ถอดป้ายแดงดันลอป205 R16 นะครับ ใส่รถกระบะขอบ 16 นะครับ 205 R16 ตัวนี้เป็น AT20 นะครับ มันจะเป็นเบอร์ตรงรุ่นของ รถกระบะนาวาร่านะครับ นาวาร่าตัวเตี้ยจะเป็นเบอร์นี้นะครับ 205 R16 ตัวนี้เป็นยางถอดป้ายแดง ปี 23 นะครับ สัปดาห์ 28 ปี 23 นะครับ ถอดป้ายแดงนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สีเส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ ถอดใหม่ๆจากที่โชว์รูมนะครับ ตัวนี้ สี่เส้นอยู่ที่ 7,500 บาทครับ 7,500 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับ ใส่ Isuzu D-Max ก็ได้นะครับVigo Revo ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นเบอร์ตรงของ Navara นะครับ ไททันก็ใส่ได้นะครับ ต่อไปเป็นยางใหม่ 215 65 R15 215 65 R16 นะครับ215 65 R16 ใส่รถกระบะตัวเตี้ยขอบ 16 นะครับ เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ ดันลอป ยางใหม่ปี 24 จะเป็น เบอร์ตรงของ Vigo นะครับ Vigo Revo ตัวเตี้ยนะครับ Vigo Revo ตัวเตี้ยนะครับ นี่นะครับเป็นยางใหม่นะครับ ดันลอป LT 37นะครับ ปกติอยู่ประมาณ 13,500 นะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้นะครับ4เส้น 9,900 นะครับ 9,900 ยางใหม่ ปี 24 นะครับยางใหม่ปี 24 นะครับ มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ต่อไปเป็น Dunlop นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น AT5 นะครับ Dunlop AT5 225 70 R16 นะครับ225 70 R16 นะครับ Dunlop AT5 นี่นะครับ ปี 24 นะครับยางใหม่ปี 24 นะครับ เป็นดอก all terrain นะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ ต้องตัวนี้เลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยครับ Dunlop AT5 จัดไปเลยครับ 4 เส้น 11,200 บาทนะครับ 11,200 บาทนะครับ ยางใหม่ปี 24 ด้วยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ล้อปาเจโร่นะครับปาเจโร่สอบถามได้นะครับ ราคา จัดให้ถูกๆนะครับล้อเก่าสามารถนำมา turn ได้ครับ อันนี้ไททันขอบ 17 นะครับไททันขอบ 17 รถตัวเก่าไททันตัวเก่าจะเปลี่ยนยางก็มาดูชุดนี้ได้นะครับ turn เก่าได้นะครับ เพิ่มไม่เยอะนะครับ คุ้มกว่าเปลี่ยนยางอย่างเดียวนะครับ ต่อไปเป็น ยางใหม่ Bridgestone นะครับ265 65 R17 นะครับ265 65 R17 ปลายปี 23 นะครับ ปลายปี 23 นะครับ นี่นะครับเป็นยางใหม่อันนี้เหลือชุดสุดท้ายแล้วนะครับ โปรโมชั่น 4 เส้นอยู่ที่ 15,500 บาทครับ 15,500 บาท 265 65 R17 ปลายปี 23 นะครับ เป็นรุ่น AT 693 นะครับ AT 693 4 เส้น 15,500 บาทนะครับ หมดแล้วก็ไม่มีเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ ต่อไปเป็น265 70 R16 นะครับ265 70 R16 ชุดนี้สัปดาห์ 31 ปี 23 นะครับ เป็นยางถอดป้ายแดงนะครับ Bridgestone Dueler HT 684 นะครับ ถอดใหม่ๆจากที่โชว์รูมนะครับ ตุ่มหน้ายางชัดๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตุ่มหน้ายางชัดๆ ทุกเส้นนะครับ ชุดนี้นะครับ4เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทครับ 14,500 บาท 265 70 R16 นะครับ ตัวนี้ของ หายากนะครับ ไม่ค่อยจะมีเข้ามานะครับ นานๆจะมาสักทีหนึ่ง ต่อไป 265 65 R17 Bridgestone ถอดป้ายแดงนะครับ Dueler HT 684 นะครับ รุ่น Dueler HT 684 สัปดาห์ 31 ปี 23 นะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใหม่ๆ ถอดจากที่โชว์รูมนะครับ ดูเลอร์ HT 6842 6565 R17 ใส่รถตัวสูงที่เป็นขอบ17 ได้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาท ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีทุกชุดนะครับ ล้อเอเวอเรสต์ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับผม โอเคครับ มีตัวไหนอีก โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ